ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปสุ่มเจ้ากิจกรรมใหม่เนาะเป็น ท่องฝันซัมเมอร์นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเข้ากิจกรรมใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เจมแจกของมาแล้วนะครับ ที่หลายๆคนบอกว่าพี่ทำไมผมยังไม่ได้ ก็คือเขาน่าจะล่าช้านะครับ ตอนแรกเขาบอกว่า2โมงใช่ไหมอันนี้ก็ล่วงเลยมาประมาณ11โมงแล้วทุกคน ก็อย่าลืมเข้าไปรับด้วยนะครับ รับได้แค่ถึง2ทุ่มเองนะครับ ถ้าหลัง2ทุ่มไปเราก็จะไม่ได้แล้วนะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวผมจะลองสุ่มอันนี้ดูแล้วกัน ได้มาเท่าไหร่5ใบ ไปตัดเกลือไปก่อนเลย โอ้โห โอ้โห เอ็งเกลือเกินไปป่ะเนี่ย โอ้โห ตัดเกลือ นั่นไงตัดเกลือจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ย เอาออกเฉย เอา ได้เฉย เกินไปอดข้าวมันดวงดีจังวะคนดู ก็ไม่เกลือนะ ผมว่าผมใช้ดวงกับไอการสุ่มไอ้นี่ไปหมดแล้วนะครับ โอเคผมไป เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนมีกิจกรรมอะไรฟรีๆไหม โอเค กิจกรรมนี้ใช่ไหมไปเข้าไปเลย โอเคครับผม ไอ้นี่คือผมก็มีหมดแล้วแหละ แต่ว่าที่ผมเข้ามาสุ่มคืออยากได้ไอเนี่ยเพชรอย่างเดียวนะครับผมก็คือ ลองกดอ่ะ1ครั้งไปก่อน ตัดเกลือตัดเกลือรอบแรก ปึ๊บ ไม่ต้องพูดถึง โอเคครับผมไป ก็อันนี้สุ่ม10ครั้งได้บัตร40ครั้งได้กระเป๋าใช่ไหมไป10ครั้งเลย โอเคครับผม มาเดี๋ยวดูกัน ยังไง เฮ้ย เกลือเกินไปเปล่า ปึ๊บ ดัดไดมอนด์ อันนี้นะขอเนี้ย909 909 99เพชรเฉียดไปเฉียดมานะ เกินไปนะ เฮ้ย เฮ้ย2ครั้งได้ชุดพี่ตูนเอ้ยครั้งเดียวได้ชุดพี่ตูนเฮ้ยเกินไปเปล่าวะ เฮ้ย ให้ผมได้เลยเหรอทุกคน อ๋อผมว่ามันทำไมมันเชื้อเอ้ยได้ระเบิดด้วยทุกคน ระเบิดหรืออะไรไม่รู้อะครับ ก็ เอาเดี๋ยวผมจะกดอันนี้แล้วกันปิดแอนิเมชันอะไรนั่นแหละทุกคน <laughs> รีบฟันรีบฟันเกมผมเดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเลย โอ้โหอันนี้ ไม่รุ่งว่ะทุกคนผมว่าถ้าเปิดอย่างนี้ไว้น่าจะรุ่งกว่านะ โอเคอันนี้คือเพิ่ม rate ใช่ไหมเอ้ยได้999เพชร เกินไป เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมดวงดีจังวะคนดูเอี้ยงวะ คุณได้ใช้ดูเอ้ยได้99เพชรอีกเฮ้ย เอี้ยงวะ เกินไป ไอ้หวดข้าวมันเกินไปปะวะคนดู ผมว่าผมไม่เพิ่ม rate ละ ตอนแรกผมว่าจะเพิ่ม rate ลองดูอยู่นะครับแต่ว่าคือผมได้ครบหมดแล้วของทุกอย่างในเนี้ยทุกคน เฮ้ยไอ้หมดข้าวมันดวงดีเกินไปปะวะทุกคน โอเคผมเดี๋ยวผมจะ เพิ่ม rate พิเศษเหรอมันคืออะไรลองไหมลองก็ได้อะอ๋อมันหมุนให้เลย โห ผมว่าไม่รุ่งทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้อีกแล้วกันเนาะคือผมสุ่มไป40รอบแล้วอะ เกินไปอดข้าวโคตรดวงดีอะคนดู มันเวอร์เกินไปบอกเฮ้ยได้อีกแล้ว ไอ้อดข้าวเองเกินไปบอกว่าอดข้าว เฮ้ย สุดในรุ่นจริงๆไอ้เด็กคนนี้ ได้99เพชรอีกแล้วเท่ากับว่าผมสุ่มเสียไปแค่ไม่กี่วันถ้าได้999เพชรอีกก็ โอเคผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้เหลือสัก1,000เพชรละกันเนาะ <laughs> กำไรล้วนๆโอ้ยอดข้าวเกินไปคนดู โอเคผมไป10ครั้ง ผมว่าผมจะไม่กดอันเนี้ยถ้ากดอันเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยได้นะถ้าหมุนๆอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ดีกว่านะ โอเค ยังไง น่าจะเกลือแล้วนะผมว่าน่าจะเกลือแล้วนะ ยังไงตะไบผ้าไหมหรืออะไรโอ้โหเองเกินไปเปล่าวะ มา999เพชรอีกเท่ากับหล่อเท่นะ99เพชรก็ได้อะ ลดให้ก็ได้เอา99เพชรนะ โห โอ้โห ผมก็ยังคาใจอยู่นะครับว่าเอ้ยมันเอาออกดีนะผมคาใจอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มอีก10ครั้งเนาะก็สุ่มไปประมาณ60ครั้งแล้วหรือเปล่าทุกคน เยอะแล้วนะไม่50ก็60ครั้งแล้วนะครับเฮ้ย ขอ99เพชรก็ได้กำลังใจ ไม่เอาหรอกชุดพี่ตูนมีแล้วมีดาบก็มีแล้วนะครับขอแบบเป็นเพชรอะ <laughs> ได้แต่บัตร ปึ๊บโอ้โห999เพชรมาอีกดิไอ้หนู เกินไป เบ๊ะ999เพชร2ครั้งเท่ากับหล่อเท่ ในพนมเปญ บอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง โห เกลือโพสรอบนี้แค่ว่าเดี๋ยวผมรับไปเลยเนาะไปได้กระเป๋าได้บัตร น่าจะ คือผมมีหมดทุกอย่างแล้วทุกคนอันนี้ก็ได้แล้วคารานะก็มีแล้วเพชรก็ได้แล้วที่เหลืออันนี้ก็ได้แล้วทุกคนคือได้หมดแล้วอ่ะได้เพชรด้วยก็อดข้าวมันก็โอ้เกินไปเกินไปบอกว่า <laughs> โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปดูของที่เราได้นะฮะ ได้อะไรมั่งเอ่ย ได้ชุดพี่ตูนเหรอชุดพี่ตูนเหมือนยังไม่ได้เปิดนะ นี่ไงชุดพี่ตูน บูดี้สแลม เปิดไปละกัน เดี๋ยวลองผมว่าผมขอลองใส่ดูหน่อยละกันนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นชุดยังไงเนาะ ไปอยู่ไหนเอ่ยชุดพี่ตูน ชีสโคตรเฟี้ยวโคตรตะเปียว เปียวเปล่า <laughs> ดวงดีเกินไอ้หวนข้าวเอ้าอันนี้ก็มีถาวรแล้วโอ้อันนี้ก็มีถาวรแล้ว อันนี้ล่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าได้ถาวรอีกนะเกินไปนะ <laughs> อันนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกินไป เองได้ใช้ดวงกับชาตินี้ไปหมดแล้วไอ้อดข้าว ไอ้อดข้าวมันดวงดีจังวะคนดู <laughs> มันเกินไปเปล่าวะ ไอ้เด็กคนนี้ ผมว่ามันเกินไปแล้วไอ้อดข้าวอ่ะ มันดวงดีเกินไปแล้วอุ้ยบัตรอันนี้10ใบ ไปลองสุ่มกันเลย อีผมว่ามันได้อะไรบ้างนะกระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าอันนึงเนาะ อันนี้กระเป๋าแล้วก็กล่องดวงใจเหรอ อ๋อมันเป็นกล่องดวงใจทุกคนเนี่ย ผมนึกว่าอะไรโอเคผมเดี๋ยวเราลองสุ่มอันนี้ดูวันนี้ผมก็สุ่มได้หมดแล้วต้องสุ่มเอาอะไรวะทุกคน อันนี้เหรอลูกแก้วเหรอ อันนี้เหรอ ท่าเต้นเหรอ โอเคสุ่มก็สุ่มครับ จัดไป หวยอดข้าวโคตรเวอร์ดวงโคตรจะดีกับไอดีคนอื่น โอ้โหเกินไปปะวะอดข้าว <laughs> ไม่เสียใจหรอกทุกคน อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวผมลองดูอันนี้มั่งนะครับ คือผมว่า ถือว่าโอเคนะ ชุดอันนี้แฟนผมยังไม่มีนะถ้าเต้น ทำไมมันเขียนว่าเฉพาะกิจกรรมนี้วะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทำไมผมโหลดไม่ได้อ่ะ เอ้า มันคือชุดอะไรวะทุกคนทำไมมันโหลดไม่ได้อ่ะ เนี่ย ของใครโหลดได้ลองคอมเมนต์ไปหน่อยนะอยู่ตรงเนี้ยทุกคนของผมมันโหลดไม่ได้อ่ะ เนี่ยแพ็กเกจเสริมก็โหลดไม่ได้เป็นไรไม่รู้อ่ะ โอเคครับผมน่าจะประมาณเท่านี้นะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวดูมีอะไรขายมั่ง ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ นี่ก็มีลูกแก้วให้แลก โอเคครับผมก็ไม่น่ามีอะไรเนาะกระเป๋าอันนี้โทเค็นไม่พอ สุ่ม โทเค็นไม่พอสุ่มก็อยากจะลองสุ่มดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับโอเคผมก็สวัสดีก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ดวงดีเกินก็ไปผมบ๊ายบายใครที่ดวงดีเหมือนผมลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับไปผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม